มะม่วงกะล่อน ชื่อไทยมะม่วงป่า ชื่อท้องถิ่น ภาคกลางเรียกว่ามะม่วงกะล่อน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เรียกมะม่วงเทียน จังหวัดราชบุรีเรียกมะม่วงเทพรส ส่วนภาคใต้จะเรียกว่ามะม่วงขี้ใต้ค่ะ ลักษณะของผล ลูกไม่ใหญ่ ผลจะคล้ายๆ มะม่วงสามฤดู ปัจจุบันนี้หาทานยาก เพราะชาวบ้านโค่นทิ้ง ตัดทิ้งบ้าง ขายที่ขายทางบ้าง น่าเสียดายที่คนสมัยนี้ไม่รู้จักมะม่วงกะล่อน ของดี ของอร่อย มีกลิ่นหอมหอม หวาน ทานคู่กับข้าวสวย หรือข้าวเหนียวมูน อร่อยมากๆ ค่ะ หรือนำผลสุกมากวนตากแดด ทำเป็นส้มลิ้ม ส้มแผ่น หรือที่เรียกกันทั่วไปว่ามะม่วงกวน จะมีรสเปรี้ยวๆ หวานๆ มีกลิ่นหอมๆ หอมกว่ามะม่วงกวนชนิดอื่นค่ะ ยิ่งถ้าเจอส้มแผ่นกวนแบบตกทราย จะอร่อยสุดยอดมากๆ เลยค่ะ